ช่
แสดงว่าไม่ได้คิดว่าอยากได้ first pick ด้วยซ้ำฮะ เหมือนจะอยากได้ตัวอื่นมากกว่าริกเตอร์ออกมานะ ตอนนี้จะหยิบไหมแต่ว่าในตัวอื่นเองก็มีตัวน่าหยิบเยอะเหมือนกันนะใน meta
ครับ ก็น่าสนใจนะแบนเทนด้วย
กับ
เพราะอะไร
ทีมี่ยังหลุดอยู่
อ๋อ
จงใจแบนใส่ใครหรือเปล่าฮะสำหรับตัวของเทน
ใช่ครับ
บิกินในฐานะ support ของ Hybrid X ได้หยิบทีมี่นะฮะเกมนี้
สแนปเปอร์ลงสนามด้วยครับพี่โก้สองผู้เล่นใหม่เลยนะครับ
โอ้ ทั้ง Snapper แล้วก็ Curious ฮะเกมนี้ได้ลงสนามกันไป
ใช่ แล้วจะเอาติมี่มาคู่กับอะไรโอเมนนะครับ
โอเมนน่าจะเอามารับมือริกเตอร์หรือเปล่าฮะ
ครับ
แน่นอนว่าหลายๆคน หลังๆมาเนี่ยริกเตอร์ถือว่าโดน nerf ไปประมาณหนึ่งเลย ลิโป้ก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วแต่ก่อนโดน nerf หลังโดน nerf มายิ่งเจอหน้ากันหนักเข้าไปอีก
ครับ
แต่ว่าโอเมนก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งกันที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันคือการกดดันริกเตอร์ไม่ให้ไปเดินเติมง่ายๆแล้วถึงเวลา teamfight มีประโยชน์ไม่แตกต่างกันฮะ
จับหนึ่งได้ดีด้วยนะครับ เอาละครับจะตอบโต้ด้วยอะไรครับเสียตีมี่ให้เขาไป โอ้
เรียวมะช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะ
มาจัดจัด
แต่ถ้าเกิดหยิบเรียวมะมาพร้อมกับเลนกลางแบบเมื่อสักครู่นี้อย่างลิเลียนาก็จะกลายเป็นว่าเหมือน fix ตำแหน่งเรียวมะประมาณนึงแล้วฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ใน Pro League นะเอา Pro League ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเราพูดถึงใน rank นี่ก็จะมัวซั่วนิดนึง <laughs> ใช่
โอ้ตอนนี้สารพัดบันเทิงครับ
กับใน Pro League เนี่ยเรียวมะมักจะฮิตกันในตำแหน่งเลนกลางกับตำแหน่ง jungle 2ตำแหน่งเท่านั้น
ครับ
และเหมือนจะเป็น jungle ที่ฮิตกว่าเล็กๆด้วย แต่ว่าใน rank เนี่ยผมบอกเลย ไปเละ5ตำแหน่งถ้วนครับผมคุณเสกสา
เป็นตัวละครที่ไปได้5ตำแหน่งจริงๆ
ใช่เพราะผมเจอมาแล้วจริงๆ support เรียวมาออกของแดงแทงโคตรแรงเลย
ใช่ มันก็เลยอยู่ตอนนี้ผมบอกแล้วเสน่ห์ของมันคือการที่ของ support เนี่ยมันไปได้ทุกทิศทุกทาง
ครับ
ฉะนั้นข้ามขีดจำกัดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ RoV อย่าไปยึดติดนะว่าตรงไหนมันเหมาะกับ support ไม่เหมาะนะ
ฮะ
มันดีไซน์ได้ด้วย item support ด้วยนะครับตอนนี้
แต่แน่นอนว่าตัวที่เหลือเองก็ต้องมาทดแทนในเขาเรียกอะไรนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนิดนึงเธอคือส่วนที่ขาดเธอคือสิ่งที่ขาดเช่นหยิบเรียวมา
ส่วนที่ขาด ใช่
support มาสิ่งที่หายไปก็อาจจะเป็นพวกตัวเปิดพุ่มตัว support ทั้งหลายแหละที่เป็นสายแท้ง่
ใช
เรื่องของ teamfight ก็อาจจะดูอ่อนแอลงถ้าเกิดไม่หาตัวมาซ่อมตรงนั้นแต่แน่นอนฮะนี่คือความสนุกสนานของการต่อจิ๊กซอว์แผน
ใช่
อย่างเกม MOBA แบบ RoV เนี่ยแหละ
หลากหลายขึ้นมากแล้วตอนนี้มันมีตีมี่อยู่2ตัวแล้วครับ
ครับ
หมวกแดงเหมือนกันเลยฮะ
พี่ต้อยล่ะ
<laughs> เดี๋ยวจำเพลงก็ไม่ได้แล้วว่ะ
บอกว่าอย่าขอหมอลำ
อ๋อได้อยู่
บอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำแล้วเขาลำแบบไหนผมเองยัง
ไม่รู้จักหมอลำรู้จักแต่นางลำ
ห้ามห้าม ไอ้ยาเอาละยังคงรับมีดต่อไปสำหรับแฟนเซ็กซ่า
กลางคืนนี่น่ากลัวมากตีมี่กับเฟนิกซ์นะครับโมเดลมันจะดูคล้ายกันหน่อยหนึ่งนะฮะ
นิดหนึ่งฮะ มาเป็นคาเฟนี่ครับผมอย่างว่องไวกันเลยทีเดียวทั้งสองทีมมี carry แล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าคาเฟนี่อาจจะดูแข็งแกร่งกว่าในช่วง late game แต่เฟนิกเนี่ย safety มากๆในเรื่องของการโดนล้วง
ใช่
ไม่ค่อยกลัวลิกเตอร์เท่าไหร่ครับเอาจริงๆ
ก็แล้วบูธเฟนิกซ์เนี่ยเฟนิกซ์เป็นตัวที่เก็บ objective ได้ไว นะครับอาจจะเล่นเน้นคุม objective ไปก่อนก็ได้ หรือจะจุกก็ได้นะครับตอนหลังเดี๋ยวดูการ
ครับ
draft ของ Antidote Alpha ก่อนได้ด้วยนะครับ
สังเกตอย่างหนึ่งนะผมเห็นบ่อยและหลังๆเพราะว่าแบบเอ๊ะทุกครั้งที่เห็นเฟนิกซ์เนี่ยมักจะมาในแผน double carry
ใช่
หรือไม่ก็ถ้าเกิดอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดจะเล่น2 fighter และ1เฟนิกซ์ป่าเนี่ยเลนกลางต้องเป็นตัว damage จ๋าๆเลย
ครับ
เพราะว่าด้วยตัวเขาเองเนี่ยเป็น carry ก็จริงแต่ damage ไม่ได้เวอร์วังเท่า carry late game ในหลายๆตัวเช่นแบบพวก่
ใช
คาเพนี่เทวนาสยอนพริปอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเทียบ DPS แล้วมันไม่ได้รูดได้ขนาดนั้นนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าจะมีได้นี่ก็ต้องเป็นตีมาร์ค
อารมณ์นั้น
ต้องรอเวลาด้วยนะต้องตีให้ครบ4 stack นะครับ
ใช่ข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะในเรื่องของการ boost damage คือแน่นอนว่ามันทดแทนมาด้วยความ
ใช่
super safety ของน้องเฟนิกซ์เนี่ยแหละแต่ว่า ยังไงก็ตามพัด damage คืออันดับหนึ่งในเกมแบบเกม MOBA ฆ่าใครตายก็เหมือน
ครับ
stun ไป50 วินาทีอะ
อืม
แบนไปเป็น mage 2ตัวเลยนะ Hybrid X แล้ว Antidote Alpha เองก็แบน mage เช่นเดียวกัน
อาจารย์ฟ้าบอกอ๋อผมเลือกเรียวมามาไว้กลางแล้วครับ
<laughs>
ไม่เป็นไร ดูจะแบน mage ด้วยตัวเองด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับอาจจะไปเติมป่าที่เป็นเวทแทนไหมก็น่าสนใจเหมือนกัน
ป่าเวทก็เยอะอยู่นะช่วงนี้เพนก็ฮิตเหลือเกินเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะที่จะหยิบออกมาแบน mage 4ตัวกันไปเลยฮะใน phase ที่2อิกนิสดีแรกอิลูเมียแล้วก็คริกซี่ฮะ
อืม จะ
รู้ไหม
เปิดป่าก่อนเลยนะครับ
ถ้าเอมิลี่มานี่ก็แผน2 fighter ฮะกับเฟนิก
นี่มีการขอดูกลางด้วยนะ
ฮะ
คุณแบนแปลกๆเหมือนกัน
ตกลงเรียวมาเปล่า เพราะในเกมแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีทั้งริกเตอร์คาเฟนี่อยู่แล้วเนี่ยถ้าเรียวมากลางจริงๆเรื่องของการบุกไปก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้เพราะทั้งคาเฟนี่แล้วก็ริกเตอร์ดันเลนไวมากๆอยู่แล้วมีอิสระในการเติมเกมในช่วงเลเวล 1-4
ครับ
แต่ถ้าเกิดหยิบวันเดอร์วูแมนมาการที่จะไปบุกป่าเขาไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ
อันนี้เป็นการหยิบเพื่อที่จะเอาไว้ flexible ได้นะครับ ถ้าหยิบ Wonder Woman คือจะจุกเอา Wonder ไปไว้ในป่า เอา Phoenix มาข้างก็ได้นะ
ครับ
ก็ยังเผื่อทางเลือกให้ตัวเองอยู่นะครับ ถ้ากัดเอาเอมิลี่จริงๆถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะ แต่ว่าดูจะ เปลี่ยนใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Wonder Woman มาในตำแหน่งของ Jungle ก็เยอะขึ้นเหมือนกัน
แล้วก็เป็นตัวที่รับมือเรียวมาได้ค่อนข้างจะดีด้วยแหละ โอ้ ถ้าหยิบลัมเบอร์มาจริงนี่ late game teamfight แข็งแกร่งมากอลิสก็ไม่ต่างกันแล้วฮะเอาจริงๆแล้ว มีคนบอกว่าอลิสกับลัมเบอร์เนี่ยจริงๆแล้วหน้าที่แอบคล้ายกันพอสมควรอยู่นะ
ครับ
เพราะว่าจังหวะการเล่น ultimate เนี่ย คือแบบโยนไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบพื้น slow หนืดๆคุม teamfight คุมพื้นที่ก้อนนั้นแน่นอนว่าอลิสจะกว้างกว่า แต่ว่าตัวของลัมเบอร์แลกมาด้วยความสามารถในการเอาตัวรอดที่เยอะกว่ามากครับ
สุดท้ายเปิดมาแล้วเรียบร้อยว่าเป็นเรียวมา jungle นะครับแบบนี้
ก่อนหน้าชัดเจนนะแบบนี้
ใช่ครับกับการ Hybrid X จะเติมอะไรครับ เพราะแบบนี้ ชัดเจนว่าตรงกลางจะเจอกับระยะของลิเลียนานะครับ
กาลีนี่จะเป็นตัว mid lane damage จัดอีกตัวหนึ่งแล้วฮะ
โอ้ my god
ซึ่งก็อย่างที่ว่าแล้วเฟนิกซ์ตัวเดียวอาจจะไม่แรงขนาดนั้นจำเป็นจะต้องมีเลนกลางที่แรงๆจริงๆฮะไม่อย่างนั้น damage teamfight น่าจะขาดหายไปพอสมควรอยู่
ใช
แล้ว
่
ไฮบริดเอ็กนี่เล่น teamfight เก่งมากด้วยนะมีวันเดอร์วูแมนด้วย
ครับ
พูดผิดสิต้องบอกว่าเปิด teamfight เก่งมาก แต่จังหวะเปิดเสร็จแล้วเนี่ย หา damage ตามมาได้ไหมต้องมารอดูกันฮะว่าทางทั้งเฟนิกซ์แล้วก็เลนกลางที่การจะเลือกตอนนี้มองเป็นกาลีอยู่เนี่ยสามารถ ใช้จังหวะที่วันเดอร์วูแมนดึงให้เปิดให้
ครับ
ได้คุ้มค่าแค่ไหนด้วยแล้วฮะ
โอกาลีซึ่งเลียวมาจริงไม่ชอบนะ พูดตรงว่าเลียวมาอยากเข้าไปแนบใกล้ๆนะครับต้องเล่นระยะกลางเท่านั้นแต่เปลี่ยนใจเป็นรัสครับ เอาละฮะตัวโซนด้วย skill ถูกตัดออกไปแล้วกลายเป็นตัว burst damage เข้ามาแทนนะครับ
นี่แกเป็นตัวต้นเกมเก่งหลายตัวเลยนะฮะเซ็กซ่า
ใช่ครับ
Wonder Woman Raz แล้วก็จริงๆแล้วเฟนิกซ์เป็นตัวที่เก่งไวพอสมควรเลยนะฮะในฐานะ carry น่าสนใจอยู่ครับเกมนี้แต่ว่า
ใช่
Antidote Alpha เองก็มีความสามารถในการทะลุทะลวงจากคู่หู2 fighter ครับเรียวมาริกเตอร์อยู่
ผมรอการสลับตำแหน่งอยู่ครับเฮียโก้มันแปลกๆครับ
อย่างไรอย่างไรโอเมนตาแดงก็เกินไป
มันแปลกๆครับแล้วทำไมคิวเรียสไปอยู่กับราชเขารอเปลี่ยนกับแชงเหรอครับหรือเปลี่ยนกับใครครับ
นั่นนะสิฮะ
แล้วบิกินถือ Wonder Woman นี่คือโลมเหรอครับ
แชงวิ่งเข้าป่าหรือเปล่า
แชงไปเล่นเป็นอีกป่าแทนเหรอครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ถนัด ในการเล่นนะครับฮีโร่ประเภท carry นะครับสำหรับทางด้านของแชงส์นะฮะ
ในตอนที่เขารับหน้าที่เลนมังกรก็กด carry ค่อนข้างจะบ่อยอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างฮายาเตะที่เขาได้โชว์ผลงานหลายต่อหลายครั้งด้วยรวมถึงตัว
ใช่ครับ
late game แบบเพลคาเฟนี่เขาก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าอาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน position ผู้เล่นภายในทีมด้วยของ Hybrid X นะครับอาจจะเลือกไปในทิศทางของความถนัดของแต่ละฮีโร่ด้วยนะครับกิเรสอาจจะถนัด
ฮะ
Wonder Woman มากกว่าแล้วก็แชงเองก็ถนัด carry อยู่แล้วก็เลยมีการต้องสลับ position ตามฮีโร่ออกไปนะครับ
ก็ต้องมีการหมุนการจูนกันเยอะเลยแหละฮะสำหรับทาง Hybrid X เพราะว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันหลายคนอยู่เหมือนกันใน
ใช่ครับ
roster นี้แต่อย่างไรก็ดีฮะ
ครับ
การแข่งขันยังต้องดำเนินต่อไปฮะกำหนดไว้แล้วมีเวลาการเปลี่ยนตัวผู้เล่นช่วงกลาง
ถูกต้อง
season อะไรอย่างนี้ก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะพักให้คุณไปนั่งซ้อมกันก่อนเกมยังต้องดำเนินต่อไปฮะและเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม
นิดหน่อย
Antidote Alpha ทีมสีน้ำเงินฮะและ
เว
Hybrid X ทีมสีแดงสตาร์ทเกมที่1ฮะ Best of 5 นี้
ครับ
ดูกันยาวๆครับผม
เวลาซ้อมอาจจะยังไม่มากนะกับการปรับเปลี่ยนผู้เล่นเข้ามาทีมครับแต่ชัดเจนแล้วว่าแชงใส่ jungle แทนคิวเลสด้วยครับ โอ้ โรมิโอมา jungle side งัดไปก่อนครับแล้วนี่เป็น Wonder Woman support ด้วยเอาสแนปเปอร์เล่นกลางแล้วคิวเลสไป support เลยครับแล้วบิกิน ย้ายตำแหน่งเหรอฮะ
นะ support support support
อ๋อยังเป็น support อ๋อแต่ว่าเอาไปเลี้ยงป่าแล้ววันเดอร์เดินคู่กลาง
ใช่ใช่ ครับคือเป็นลักษณะของการเอาเลนมังกรมาช่วยเคลียร์กลางก่อนน่าจะกลัวว่าแรสจะเล่นยากแต่ว่าเรียวมาไปนู่นแล้วฮะ
อ๋อ เล่น 2-2 นะเขาเข้าเลสไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะทันหรือเปล่า
บิกินกับแชงกำลังเดินมาแต่ไม่น่าจะทันนะ punish ไปเรียบร้อย
แล้วโป๊กเบรกไคโตะไปก่อนนะครับแล้วโคราซอนครับจะเอาต่อเลยฮะโดนลุมอยู่3คนแล้วโรมิโอเข้ามาช่วยแต่โคราซอนติดอยู่กลางวงแล้วยังพินวิวข้ามมาได้แต่มีคนเบรกให้ครับแล้วไคโตะกับทางด้านโคราซอนใครจะหล่นลงไปก่อนเป็นสแนปเปอร์ครับที่เข้าไปเก็บโคราซอนได้ก่อนแล้วติดอยู่ด้านในแล้วโมคาสกำลังจะล่วงด้วยครับโดนมวยผลักกลับมาฮะแล้วจังหวะนี้ครับ
อุ้ย
TKO เรียบร้อยล่วงลงไปเหมือนกันครับสำหรับไคโตะฮะ
โอ้เก็บได้3ตัวเต็มๆมาให้พี่เด็กจังหวะที่ทางไอเตอร์อัลฟาต้องการจะวิ่งเข้ามาแย่ง buff แดงก่อนทำได้ก็จริงฮะแต่ขาเข้ามาได้ ขากลับไปไม่ได้ฮะเสียไปถึง3ตัวเต็มๆเลย
ตอนเรียกว่าขาเข้านี่รถ flow ครับไฟเขียวครับแต่พอขาออกปุ๊บติดไฟแดงนะเมื่อกี้นี้
ครับ
โอ้โดนก่อม็อบครับเมื่อกี้นี้มากันเยอะแยะเลยฮะ
รับไปเต็มๆฮะ
เสียไปนะครับ3สกอร์ให้กับ Hybrid X นะฮะแล้วตรงนี้มาเกี่ยวไปที่อิปโปอีกครับยืนลอยมาโอ้โหลาซอบชุดดึงไกลเหลือเกินครับแต่ดีว่ามีสปินเนี่ย
ได้ลุ้นอยู่เมื่อสักครู่นี้เกือบตายลงไปเหมือนกันให้อิปโป แต่ก็วิ่งออกมาด้วยเลือดที่แบบปริมๆเลยฮะช็อตเมื่อสักครู่
ครับ โอ้แล้วเมื่อกี้นี้ flicker ไปเกี่ยวสวยนะครับบิกินแต่ดีว่ายังมีสปินนะครับแล้วหมดหน้าตักแล้วครับเพราะว่าเล่นกันตรงสปีดเนลไปตอนต้นเกมครับ
จ่ายกันไปเละเทะแล้วตรงนั้นเพราะว่า ไอ้ตรง buff นะ มันใกล้ๆกับทางเขาเรียกอะไรกำแพงของมังกรเล็กด้วย
ครับ
กระโดดข้ามตรงนั้นกันเพลินแล้วฮะ
พลิกกันข้ามกันมายุ่งเลยเมื่อกี้นี้โอ้แต่ line-up ใหม่นี่ก็ดูจะ น้ำหนึ่งใจเดียวกันใช้ได้เลยครับทางด้านของ Hybrid X ฮะยกขยงกันไปเรื่อยเลยครับ ไม่มีเหงาเดียวดายเลยฮะ ไม่รู้เลยว่าปกติใคร main อะไรครับ
ฮะ
เปิดมังกร
เขาเรียกว่า multi-talent นะ
ครับผม แล้วดูครับสแนปเปอร์ครับขอกดดันหน่อยครับตัวเอง4ก่อนนะฮะ
ทำได้สวยทีเดียวสแนปเปอร์ เลเวล4เมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายโอเดนฟิสด้วยนะฮะแค่จ่ายท่า1ท่า2ไปก็ทำให้โมคาเสียหายพอสมควรแล้วอลิสอยู่ใกล้ๆก็หยุดไม่ได้ฮะ
โอ้มัน
มาไม่ทัน
ช่วยเพื่อนยากจริงนะครับตอนนี้แล้วเชียร์แลนด์เข้าไปเกี่ยวที่โมคาซึ่งยังไม่สี่ยังอันพิทิกเบอร์ไม่ได้แล้วมาแล้วสแนปเปอร์ครับไต่เข้าคางไปเรียบร้อยโอดินฟิสไถออกมาแล้วเป็นสกอร์ของเขาไปครับ
โป๊ะ เป็น combo ที่ใช้เวลานะเมื่อกี้แบบค่อยๆกด passive ค่อยๆทำแต่ว่าครบถ้วนอยู่ดีฮะเพราะว่าตัวของโมแคสยังไม่มี flicker เพื่อใช้หนี
แรปเปอร์บอกอ่ะเพิ่งลงสนามมาพี่ขอเล็งก่อน
ครับ
<laughs> ขอใจเย็นเล็งๆค่อยๆเล็งเลยดูแบบค่อยๆออกนะ
เอาชัวร์เอาชัวร์
เอาชัวร์เดี๋ยววืด
แล้วก็ได้ไปจริงๆฮะโอ้แต่ Curious
โอ้แล้วคีเลียสเดินเข้ามาแบบนี้ครับโดนปิดหน้าปิดหลังหรือเปล่าครับด้านหลังมีคองเคอร์เข้ามาแต่ว่าแมปเป็นอลิสครับจะช่วยยังไง ในขณะที่เลียวมะวิ่งออกไปนู่นแล้วครับโครซอนนะฮะโดนเบรกตรงกลางโรมิโอเข้ามาสวนไปที่สแนปเปอร์แล้วเรียบร้อยครับปิดสกอร์สแนปเปอร์ไปแล้วยกที่ไคโตะลงมาเติมเหมือนกันโดนคอร์ซอนกิ้งใส่หน้าเหมือนกันฮะ
โอ้ยแล้วสวยมากเมื่อกี้ เมื่อกี้พยายามจะเท damage ใส่โมแคสแต่ว่าพุ่งหนีออกมาแล้ว stun สวนเต็มๆมาให้บิดเอ็กซ์เมื่อกี้ก็เลยโดน
โอ้ล้อมมา4ครับเยโก้ตรงนี้โป๊กไปแล้วเกี่ยวไปที่บิกินก่อนแต่เลเวลเนี่ยมัน5แล้วครับยังมีชุบรออยู่บาบอ้าวเรียบร้อยครับล่วงครับ
มีเกิด
ลุกขึ้นมาปุ๊บชีวิตที่2ครับจะเป็นอย่างไรเรียบร้อยสั้นเหมือนเดิมฮะชีวิตนี้ไม่พอฮะไปต่อครับ
อีก ทิ้งเลนยาวนะโรมิโอด้านบนโอเมนกำลังดันฟรีอยู่แต่ว่ายังไม่5นาทีฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เสียหายเท่าไหร่นี่คือจุดเด่นของริกเตอร์แล้วฮะในช่วงต้นเกม
สวิตแล้วครับเยโก้ <laughs> สวิตยาวเอาคาเฟนี่ไปรับก่อน
ไปนู่นแล้วจ้า
โอ้โหก็ถือให้สัญญาณกันดีทำให้โรมิโอเนี่ยมาเที่ยวได้นาน
ไม่ได้เสีย creep อะไรด้วยฮะเดินเกมมาได้สวยฮะติโรซาฟา
โอ้ยแล้วไฮบริดเอ็กเผื่อแป๊บเดียวครับเหลือไปดูเงินฮะ นำ 2,000 โกแล้วครับ
ครับ
โอ้ยังไม่ถึง4นาทีเลยนะฮะ
ถือว่าดึงคืนได้พอสมควรแล้วด้วยซ้ำนะฮะเพราะจังหวะเมื่อกี้ที่ได้คือมาทั้ง2 kill เป็นโรมิโอนะฮะที่ได้มาเพิ่งจะสังเกตว่าเกมนี้โรมิโอรับหน้าที่เลน Dark Slayer เพราะปกติเราจะเห็นโรมิโอในฐานะเลมังกร
ใช่ครับ
แต่ว่าทางอิปโป้
มาใหม่
น่าจะถนัดเลมังกรมากกว่าก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวโรมิโอไป Dark Slayer ก็ได้
ใช่ครับมีการสลับตำแหน่งกันพอสมควรแล้วตรงนี้ครับเข้าไปเจอกับทางด้านคิวเรสต้องกดบาร์เซโลนาสวนมาโมคาเซฟิกเกอร์ครับแล้วตามมาลาซอฟทูดึงตัวเองเข้าไปแหมเลือดมันยังไม่เกิน
โอ้โห
50% นะครับแล้วไปแล้วครับสแนปเปอร์ครับปูจ้าจังหวะนี้ฮะงัดฟิกเกอร์ไม่โดนครับ
จังหวะนั้นเหมือนจะใช้คำว่าโดนแหละแต่ว่าโมคาสพุ่งหลบพอดีด้วยมันก็เลยดูแปลกๆนิดนึงฮะโรมิโอวิ่งมาอีกครั้งหนึ่ง
เติมมาแล้วครับดาบเป็นน้ำแต่โดนต่อยหน้าเข้าไปก่อนครับแล้วลงหูยัดตัวเองเข้าไปค้ำอยู่ครับด้วยรีทาริเอตปัดไปหนึ่งทีฮะแล้วได้สกอร์คิวเรสไปครับโดน
แทงไหม
stun ต่อสำหรับแชงค์แล้วบิกินยังเล่นอยู่ครับแล้วไม่มี
โอ้ย
ulti นะครับจังหวะนี้
เลือดน้อยนะครับพี่กินเมื่อสักครู่นี้ดันไปนึกว่าโรมิโอจะโดน burst ตายในชุดเดียวแต่ว่าริกเตอร์คือริกเตอร์ฮะ จังหวะโดนรุมอยู่ฮะกด retaliate แล้วก็ยืนสวนเลยทำให้ตัวของคิวเรียสตายลงไปฮะ
โอ้แล้วงัดต่อคีปด้วยครับโอ้โห
เดี๋ยวฟาว
หนึ่งผู้เล่นครับที่เป็นในหนึ่งนักแสดงของมาเธอร์เกมเมอร์เหมือนทิโก้ด้วย
เฮ้ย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 
เอ้ยโรมิโอ
ฮะ
ลงมาโคลซอนแทงใส่หน้าไคโตะไปแล้ว
เด็กผม
stun โดนด้วยครับจังหวะนี้แต่แหมมันคือโอเมนครับใช้เวลานานเหลือเกินแล้ว flicker ไม่ได้ครับไคโตะแต่ว่าป้อมครับ
แต่การป้อมได้หรือเปล่า
เรียบร้อย
จิ้ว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 ฮะไอโป้ ไม่มีปัญหาอะไรฮะตีเงินคืนมาได้ถึงประมาณ500โกนิดๆแล้วฮะ จากที่ตอนแรกโดนนำอยู่ตั้ง 2,000
ด้านบนจะไป trade ครับโรมิโออยู่คนเดียวแล้วเลือดไม่พอด้วยโอ้โดนดึงมาด้วยซอฟทูธครับแล้วปัดในไทยเอได้แค่จังหวะแรกจากจังหวะ2ไม่พอครับ
โอ้ย ทำได้สวยคิวเรียสตรงนี้ ได้ป้อมคืนมาฮะด้านล่างแลกกับด้านบนไปแต่ว่าโรมิโอฮะร่วงลงไปฮะแถมลงไปด้วย
trade กันทำครับกลายเป็นว่าเกมนี้ไม่คุม buff คุมอะไรแล้วครับคุมป่ากันสองฝั่งนี่แหละครับแข่งกันเข้าฮะ
วิ่งใส่กันอย่างเดียวอุ้ย
เข้าไปเจอคอนเคอร์ครับโคลาซอนอยู่ด้านในแล้วต้อง flicker ออกสำหรับคอนเคอร์แล้วแทงสวนไปที่แชงแชงยัง Rolling Lightning ออกไปครับโคลาซอนโดนต่อยอีกหนึ่งหมัดแล้ว stun รอไว้กดพิกโบชุบไปแล้วครับตัดลากอลิสลงไปก่อนฮะ
แต่ไม่กี่คนนั่นน่ะ โอ้ยังดี flicker หลบออกได้ฮะเมื่อกี้ถ้าเกิดโดนแทงเข้าไป น่าจะลำบากอะ
กดเอลิเซเคิลเลยครับคอนเคอร์ฮะ โอ้โหดูสแนปเปอร์จุกจะเกี้ยวกาดใช้ได้ครับ
กล้าเล่นจัดเลยนะ เป็นก็เรียกว่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาไม่มีความเกรงใดๆฮะ อาจจะมีจังหวะ combo บ้างเล็กน้อยแต่ว่า ความกล้าตัดสินใจยังคงชัดเจนอยู่แต่ว่าตรงนี้กล้าไปหรือเปล่า
โอ้ย โคโนโฟยัดไปบอกเล่นเยอะไปแล้วสแนปเปอร์ลงเสียมาว่าฟอนแล้วเพื่อนจะมารับอย่างไรต่อยหน้าไปทีสไลด์ออกมาแล้วไม่ทันครับ
กล้าไปเยอะเลยฮะจอดเมื่อกี้โดนล้อม4คนเต็มๆเป็นศพฮะ
กล้าพอไหมครับกล้าพอไหมกล้าพอเกินครับ
ครับ
จังหวะนี้ต้องบอกว่าล้อมขนาดนี้ยอมเถอะครับ
โรมิโอพยายามจะหาจังหวะยกนะแต่ว่าแฉงสุรู้ตัวทัน สกอร์ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะฮะอยู่ที่5-7ยังคงเป็น HybridX ที่เงินนำอยู่แล้วเงินนำมากขึ้นด้วยฮะตอนนี้นำอยู่ที่ 3,000 โกแล้วไปเอาตังค์มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ
เร็วมากนะครับเมื่อกี้ไล่กลับมาเหลือพันกว่าๆแล้วนะครับติดเร็วมาก
คือพลังทีมี่มันก็มีส่วนนะเพราะว่าเงินทีมี่เนี่ยมากพอๆกับตัวอื่นเลยนะในทีม
ใช่ครับ
เงินเขาเท่าแรสเท่าโอเมนเลยฮะ
วันนี้มารับอยู่ครับบิกินเกี่ยวคอนเคอร์ด้วยการเชียร์ลันส์เข้าไปครับแล้วย่นระยะไปแต่จะเปลี่ยนเป้าไหมแชงบอกเอาหน่อยเพื่อน เคลียร์คีปแล้วครับ
จะเอาตีเคลียร์คีไปฮะคิริโตะอ้อขออภัยฮะไคโตะเลือดค่อนข้างจะน้อย ก็เลยไม่อยากจะเล่นนะแผงหน้าเล่นลำบาก
ครับ
มีโอเฝ้าพุ่มก่อนแล้วฮะ เงินดีดมากเลยนะฮะในตัวของเฟนิกซ์
ใช่ครับ 6,000 ไปแล้วนะครับ
เรียวม้าเงินต่อให้อาจจะไม่ได้ห่างมากแต่ก็หลักพันอยู่ฮะ
แล้วเรื่องม้าของโคราซอนนี่ไม่ได้ออกลาวิทานนะครับออกเป็นโซลิเวอร์นะครับ
และที่สำคัญคือเรียวม้าไม่ใช่ตัวที่ late game เก่งอะไรขนาดนั้นด้วยถ้าเทียบกับเฟนิกซ์
ใช่ฮะ
ค่อนข้างที่จะ scaling ดีต่างกันเยอะทีเดียวฮะ carry ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า late game ถ้าเกิดได้ยิงนี่ยังไงก็เก่งในทางกลับกันเรียวมานี่พึ่งพา cooldown เยอะทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วเขาเล่น build แบบ super cooldown นะ Soul Reaver บวกกับ Spear Longinus
ใช่ครับ
เท่ากับ 30 เปอร์ ก็คือเน้น skill รัวฮะแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดไม่ได้ยืนอึดพอก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ใช้ฮะ
ใช่แล้วตรงนี้เล่น tower แล้วครับสำหรับแชงครับด้านข้างโคราซอนมาเห็นแต่จะทำยังไงครับเข้าไปโดนเกี่ยว2คนครับตรงนี้ ต้องพินวิวออกแล้วบาร์เซโลนาใส่โมแคทแล้วดึงไม่โดนครับตรงนี้บีกินชาร์จบูที่บูทมาแล้วโดนเบรกหรือเปล่าแล้วฟิกเกอร์หลบได้แล้วมีโคโนโฟยัดมาแบบคิวเลสเข้ามาครับด้านหลังโรมิโอเข้าไปไล่แชงออกไปคิวเลสคำหน้าอยู่กับบิกินครับบนหน้าจอแต่สแนปเปอร์นี่ฆ่าโมคัสด้วยการสวนเข้าซ้อนนะฮะสวยมากฟูสเลตมาตรงนี้ครับแต่เหมือนจะไม่ทันครับด้านข้างไคโตะมาปิดการเติมโคราซอนไว้ก่อนนะครับ
ดูเลือดแต่ละคนสิฮะของ HybridX แชงบิกินแล้วก็คิวเรียสนี่คือเหลือนิดเดียวไคโตเองก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็น fight ที่แบ่งกันรับ damage ได้ดีมากแต่หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะถ้า Antidote Alpha หาจังหวะที่คมกว่านี้สักหน่อยได้อาจจะไม่จบแบบนี้
โอ้โหแบ่งกันแชร์ความช้ำไม่ดีครับต้องชมว่าสแนปเปอร์ครับลงสนามมาวันนี้เล่นดีมากสกอร์เขาก็ตอนนี้ 5-2-2 ครับ
ดูดีมากทีเดียวฮะ
ใช่ครับ
แต่อีกคนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ฮะก็คือบิกิน สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 1-1-8 แล้วอุ้ยแล้วเข้าไปใส่แล้วฮะคิวเรส
เสียบเข้าไปแล้วกดมาเซเลชั่นไอโป้กดมาร์คฟอสหลบได้ก็จริงแต่แผล2ครับต้องชมอีกแล้วครับสแนปเปอร์ไปลากเข้ามาโรมิโอติดอยู่ด้านในครับโดยมีคิวเรสค้ำหน้าแล้วได้โรมิโอตามลงไปฮะ
โอ้โห11 kill แล้วนะฮะตอนนี้ HybridX เงินนำไปที่ 5,000 โกฮะกำลังไหลเลย เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยครับว่าบิกินนี่ kill participation สูงมากนะฮะใน9 kill เมื่อกี้ก็มีส่วนร่วม 100% fight เมื่อสักครู่นี้ก็ได้จังหวะเปิดอีกครับแต่ว่า Curious นี่ จังหวะแซ่เข้าไปคือใจกล้ามากๆเหมือนกันนะ
ด้วยความเป็น Wonder Woman นะฮะ
skill Wonder กับ สกอร์ Wonder กับบิกินทีมี่นี่ใกล้เคียงกันนะ
119 116
ครับเป็นสายแบบเดี๋ยวเราจัดการนะเพื่อนแล้วเพื่อนๆก็ทำต่อนะ
ใช่ครับถ้า191นี้โทรแจ้งได้เลย
จับเธอด้วยหมดช่วยจับหน่อย
ครับผม
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ข้างหลังนี่มาเรียกร้องครับจะโดนเลี้ยวไปหาหรือเปล่าครับโคราซอนยืนอยู่บอกโอ้พวกนี้ไม่ดีแล้วต้องย้ายออกครับแล้วไปอีกแล้วครับคิวเลสโซ่มันยาวจริงๆครับโซ่แซ่ตัวนี้ครับ
แต่โดดออกเลยนะ
รู้ตัวว่าไกลเกินเพื่อนครับเมื่อกี้นี้
เหมือนมือจะลั่นไปแล้ว
แต่ด้านหลังเข้ามาแล้วครับใครต่อเข้าไปจับที่อิปโป้แล้วรับ damage อยู่เยอะมากๆครับ ด้านหลังพยายามจะเติมมาแล้วชูบรีกับโบรอเอาไว้ครับแต่ยังไม่หล่นลงไปแล้วกลายเป็นอิปโป้ที่หล่นลงไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วขึ้นบ้านไปทำไมครับสแนปเปอร์นั้นบ้านเขาไม่ใช่บ้านตัวเองแต่ไล่โรมิโอได้ลงไปแล้วคิวเรียสครับติดอยู่ตรงนั้นแล้วเรียบร้อยหล่นลงไปเหมือนกันแลกมา2-2ครับแต่แดงมาเนสเตอร์เอา tower ไปเรียบร้อยแล้วครับ
จะเอาด้านบนต่อด้วยฮะให้พีเอ็กซ์เท่าที่ดู3-3ยังลุยกันต่อดูเหมือนว่าจะไม่กลับบ้านเลือดไม่เต็มไม่เป็นไรแต่ว่าฝั่งเขามี damage ระยะไกลเยอะอยู่แล้วแฉงโดดไปนี่น่าจะต้องถอยแล้วหรือเปล่าฮะ
เมื่อกี้ถ้าจังหวะมันเปลี่ยนเป็นโคโดโฟลงก่อนแล้ว ทางด้านของ Shining Light Blink ลงทีหลังนี่ไม่แน่นะครับ
ครับ
อาจจะดุ้งได้เลยครับเพราะไม่มีการเวทนะฮะ
น่ากลัวอยู่เมื่อกี้น่ากลัวอยู่ จังหวะเมื่อกี้นี่
control ไม่ทัน
ก็น่าจะเข้าลึกอยู่นะ แต่ว่าโอ้ไม่เจ็บเลยฮะกด Untouchable พอดีเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห เลือดลดบ้างหรือเปล่าครับเมื่อกี้นี้
ออกเกาะทั้งตัวเลยฮะสำหรับตัวของคิริโตะไคโตะขออภัย
แน่นมากจริงครับ
โอเมนเมื่อกี้เนี่ย ได้ทั้งBracelet of Submission ได้เกาะนะเด้งขึ้นมา
ครับ
รวมถึงสกอร์ skill ชุบของ Begins ด้วย
แล้วก็มีเดฟเพลดูเอลตัวเองอีก
ทำให้ คือแบบพี่แกกว่าจะตายนี่นานมากจริงอ้าวล็อกเฉย
โอ้โหมันนี่ครับฟิกล็อกฟิกล็อกเป็นชาวล็อกครับล็อกใส่คนละซอนแล้วดึงมาเล่นกันตรงนี้แล้วงัดเข้าไปสวยมากสแนปเปอร์ครับแล้วได้เลยครับจังหวะนี้ได้2ตัวควบมาเลยทั้งคอนเกอร์แล้วก็โคราซอนแล้วด้านหลังไปทำอะไรตรงนั้นครับคิวเรียสไปล้อมปิดโมคาสไม่ให้ออกแล้วดูแชงบอกขอได้สดๆหน่อยละกันนะ
เอ้ย แล้วนั่น แล้วเมื่อกี้เห็นคาเฟนี่อยู่ซากป้อมตรงนั้นแสดงว่าตายคู่ไปแล้วด้วยนะฮะ
ไปก่อนครับแล้วตรงนี้ดูฮะคิวเรียสดุเหลือเกินครับ
โรมิโอคนเดียวฮะตอนนี้1-5น่าจะลาก่อยหรือเปล่าฮะจะกันยังไง คลิปกำลังเข้ามาที่เลนกลางวิ่งเข้ามาโถมใส่ยืนอยู่ในบ้านได้แต่ยอมรับความเจ็บปวดหรือเปล่าโรมิโอโดนรับไว้ตรงนี้แล้วก็เป็น ace ของบิกินส์และให้บีเอ็กซ์ครับผมสตาร์ทเกมนี้ได้อย่างสวยงามฮะนำขึ้นไปก่อนนะ1-0 เกม
โอ้เปลี่ยน line up มาแล้วดูจะ เล่นมันเหมือนกันฮะ
ไม่สะดุดอยู่ดีฮะ
ใช่ครับน้ำหนึ่งใจเดียวกันดีมากในการเล่นแล้วต้องบอกว่ากล้าเล่นมากๆครับหลายผู้เล่นทั้งสแนปเปอร์ทั้งคิวเรสที่มาใหม่นี่ ดูดิ
ผมใช้คำว่ากล้าแบบกล้าจนน่ากลัวเลยนะฮะ
ใช่
คือ
ครับ
คำว่าเกรงนี่คือโยนทิ้งไปได้เลยอาจจะมีไปสุดจนเกินไปหน่อยไม่ซ้ำในบางครั้งแต่ว่าถือเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าไม่มีความเกรงกลัวในจิตใจให้เห็นเลยฮะ
ครับ แล้วแชงครับเปิดตัวในตำแหน่งป่าวันนี้ครับสกอร์ 5-0-10 ครับ MVP of the Game ฮะ
โอ้ คือ นอกจากจะมีที่ปั๊มเงินทีมมี่ปั๊มเงินให้นะ
ฮะ
เขาเองก็หาจังหวะฟาร์มได้ดีมากครับไม่เชื่อดูที่ตัวเลขอะ
ใช่ครับ
12,000 โกฮะในเวลาแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองแล้วเพื่อนๆนี่คือทิ้งไว้ที่ 7,000 8,000 เท่านั้น
12 นาทีนะครับเกมจบนี่เฉลี่ยนาทีละหมื่นนะครับการมีทิมมี่ด้วยนะโคราซอนก็ไปหาเลเวลมาได้15เหมือนกันแต่โอ้โห
ยิงเพลินนะ มันไม่ทันแล้วฮะ
ไม่ทันจริงๆครับเรื่องเงิน
เรื่องของ scaling มันคนละเรื่องกันเลยฮะตัวอย่างเฟนิกซ์แล้วก็เรียวมา
ใช่ครับแล้วด้วยตัวละครมันเพิ่งต้นเกมเนี่ยของโคราซอนโรมิโอเนี่ยเยอะไป
ครับ
นะครับอลิสเองมันไม่ได้โหดร้ายต้นเกมอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ
แต่มีตัวเลขอยากจะชี้นิดนึงฮะ damage ของ Curious คือในฐานะ fighter นี่ถือว่าทำ damage ไปท่วมท้นมากฮะ carry ที่ฟาร์มทั้งวันกับเลนกลางที่หาจังหวะเล่นตลอด
ครับ
damage ใกล้เคียงกับ Wonder Woman ที่ถือว่าน่าประทับใจทีเดียวสำหรับ Curious
ทั้งทำ damage และก็รับ damage ด้วยครับสำหรับ Wonder Woman เนี่ย
และทำจังหวะด้วยซึ่งตัวเลขตรงนี้ไม่ได้โชว์เพราะฉะนั้นเกมนี้นี่
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นคนที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับ Wonder Woman
ใช่ครับเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าฟอร์มจะสดต่อถึงเกมที่ 2 หรือเปล่าครับเบรกครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อฮะ